วิถีหาอยู่หากินของคนอีสาน นี่เป็นปลาจากการใส่ลอบพี่น้อง นี่ก็เป็นกุ้งจากการใส่มุ้งดักกุ้ง สวัสดีค่ะ อยู่กับทุ่งนาน้อยๆ ช่องน้อยๆ ทุ่งนายายนัยอีกคือเก่าเนาะ มื้อนี้พามายามกุ้งพี่น้อง ใส่กุ้งไว้ เป็นการดักกุ้งแบบวิถีหาอยู่หากินของคนอีสาน หน้านี่ก็เป็นหน้าปลากำลังลง ปลากำลังอวยลงสร้างลงหยัง ก็มีการใส่ลอบ ใส่แนวดักกุ้ง ดักกุ้งฝอยพี่น้อง อุ้ย คือจั่ง อันนี้คือจมลง แหม มันกุ้งตายหมดแล้วดิ ใส่แนวดักกุ้งไว้ ปกติมันสิบ่จม มื้อนี้คือจั่งจมลงไปจั่งซั้น กุ้งข่อยบ่ตายหมดแล้วเด้อ ถ้าเขาจมแล้วกุ้งจะตาย เบิ่งว่าสิได้บ่ ได้อยู่หลังได้น้อย เพราะว่ามุ้งมันจมแล้วปะ กุ้งเขาจะบ่ได้ขึ้นมาหายใจ บางทีสิได้น้อยได้หลาย โอ้ ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่นี่ ได้ หมานอยู่ หมานอยู่ หมานอยู่พี่น้อง หนึ่งหลังผ่านไป หมานอยู่ มาเบิ่งหลังที่สอง มาดูหลังที่สอง สิหมานบ่ ย้านมื่นพี่น้อง ขอวางโทรศัพท์ก่อน สองหลังนี่หมานอยู่ บรรยากาศตอนเช้า ตะเว็นกำลังขึ้น เดี๋ยวยายนัยสิให้เบิ่งว่าหมานบ่ เอาล่ะพี่น้อง หมานอยู่ หมานอยู่ กุ้งเด้ กุ้ง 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 ตัวสดสด ตัวสดสด จากทุ่งนายายนัยจ้า นี่ล่ะวิถีหาอยู่หากินของคนอีสาน น้ำไหลก็ใส่กุ้ง เป็นมุ้งดักกุ้ง สั่งมา ผลงานการหาอยู่หากินในมื้อนี้ จะประมาณนี้ล่ะจ้า กับทุ่งนายายนัย ได้กุ้งได้ปลา คนขยันอยู่หม่องใดก็บ่อดตาย แต่ว่าคนขยันอยู่หม่องใดก็ลำบาก